ตอนที่ 2836 รัก จู่ๆแฮนเซนก็พูดมีดีว่าในเวลานี้ความคิดทางศิลปะจีโนของผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮมาถึงจุดที่ถูกลืมไปแล้วหากคุณต้องการบรรลุความเป็นหนึ่งเดียวของสวรรค์อย่างแท้จริงก็ไม่จำเป็นต้องตัดทิ้งทั้งหมด เขาคงไม่อยากฆ่าเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายหรอกเหรอแม้ว่าแฮนเซนจะรู้ว่าสิ่งต่างๆไม่ดีแต่ก็ไม่มีทางที่พระเจ้าและเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะต้องการหยุดยั้งผู้เฒ่ามันเป็นงานหนัก100 ปีไม่ใช่เหรอสมองของแฮนเซนหมุนอย่างรวดเร็วหวังว่าจะได้พบกับโอกาส เจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายเองก็เห็นว่าผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮผิดเล็กน้อยและมองไปที่ผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮแล้วพูดว่าเจ้าต้องการฆ่าข้าจริงหรือ ผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮส่ายหัวเล็กน้อย ข้าได้ตระหนักแล้วถึงความลึกลับของการลืมความจริงและปีแห่งการหมุนเวียนความคับแค้นใจและความเกลียดชังไม่เพียงพอที่จะทิ้งรอยไว้ในใจของข้าจากนั้นจะไม่มีอะไรมากไปกว่าครึ่งหนึ่งระหว่างคุณกับฉันเป็นแค่คนแปลกหน้าไปเถอะดินแดนใหญ่ท้องฟ้าไร้ขอบเขตมีที่ให้คุณอยู่เสมอหานเซินได้ฟังเพียงแวบเดียวก็พบว่าเขาเป็นผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮหลังจากแสงศักดิ์สิทธิ์ของเขาเขามีความคลุมเครือในความรู้สึกแต่ความเข้าใจของเขาลึกซึ้งยิ่งกว่าจินตนาการของแฮนเซนยอมทิ้งทุกอย่างจริงๆให้เจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายเป็นหัวใจของเขาไม่ได้โชคดีจังเลยชนะการพนันแฮนเซนไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะทำให้เขาชนะได้ง่ายขนาดนี้และสายตาของเขาก็มองไปที่พระเจ้าฉันเห็นว่าพระเจ้ายังคงสนใจที่จะเฝ้าดูเหตุการณ์นี้และไม่มีความตั้งใจที่จะหยุดมันดูเหมือนว่าทุกอย่างไม่มีผลอะไรกับเขาเลยเขาเป็นแค่คนดู คุณไม่ต้องการที่จะชักชวนให้เขาชักชวนเขาแฮนเซนถามอย่างไม่แน่ใจไม่คาดทุกอย่างเป็นไปตามคาดหวังว่าเรื่องต่อไปจะไม่ผิดหวัง พระเจ้ากำลังพูดกับแฮนเซนแต่สายตาของเขาจับจ้องผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮและเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายดูเหมือนว่าคนหนุ่มสาวที่ดูทีวีซีรีส์โศกนาฏกรรมดูเหมือนจะพร้อมที่จะสัมผัสกับพล็อตเรื่องนี้หานเซินเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้ตั้งใจจะยิงอีกครั้งแต่เขามั่นใจมากและจะชนะอดไม่ได้ที่จะหันไปมองผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮและเด็กหญิงผีเสื้ออยากรู้ว่าความมั่นใจในตนเองของพระเจ้ามาจากไหน ผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮไม่ได้ฆ่าหัวใจเลยเขามองว่า เจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายเป็นคนเดินผ่านไปแล้วและเขาก็พร้อมที่จะหันหลังและจากไปเมื่อเสร็จสิ้นทันใดนั้นเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลาย ก็ยิ้มอย่างคมคายและเสียงหัวเราะนั้นรุนแรงจนแม้แต่แฮนเซนฟังแล้วยังรู้สึกหนังศีรษะชาและร่างกายก็ขนลุกฉันเห็นเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายเปิดปีกรอยยิ้มของหยางเทียนสระเอจี้ยนร่างของโซ่สสารนั้นเหมือนผีเสื้อมากมายรอบตัวเธอราวกับผีเสื้อแห่งความตายในยมโลกคุณทิ้งแบบนี้เหรอ เจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายมาบรรจบกับรอยยิ้มดวงตาของเธอกระพริบด้วยความหวาดกลัวและเธอถามผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮเมื่อคุณวางมันลงคุณต้องปล่อยวางผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮกล่าวอย่างไม่แยแสว่าหัวใจนั้นเหมือนบ่อน้ำโบราณอยู่แล้วและไม่ว่าเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายจะไม่มีทางปลุกคลื่นในใจได้อย่างไร คุณบอกว่ามันง่ายแต่คุณเคยคิดเกี่ยวกับฉันไหมฉันเลือกคู่ครองได้ชั่วชีวิตเท่านั้นถ้าฉันถูกคู่สมรสทอดทิ้งฉันก็ตายได้ด้วยความเหงาเท่านั้นคุณทอดทิ้งฉันและค่าอะไรที่แตกต่างกันเกี่ยวกับผม เจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายชี้ไปที่คนเผ่าเวรี่ไฮและถามในที่สุดแฮนเซนก็เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าจึงมั่นใจเช่นนี้เพราะตั้งแต่แรกเป้าหมายที่แท้จริงของเขาไม่ใช่ผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮแต่เป็นแฮนเซนนึกถึงกระบวนการทั้งหมดและเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายถูกบังคับให้อยู่ในระดับนี้และเขาก็เป็นพลัง การฝึกฝนของฉันยังไม่เพียงพอฉันถูกนับโดยพระเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นฉันไม่เคยมีความสามารถเหนือกว่าเค้าโครงของเขาฮันเซนรู้ว่าเขาแพ้ในครั้งนี้อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลาย ก็ยังไม่ตายเขายังมีโอกาสที่จะพลิกสิ่งต่างๆแม้ว่ามันจะยากแต่ก็ยังมีโอกาสขอโทษครับ เจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายกล่าวอย่างแผ่วเบาและเขาขอโทษด้วยความโกรธอย่างเต็มที่กับเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายเพียงแค่เห็นผีเสื้อสาวกรีดร้อง เพราะมันคือความตายแทนที่จะอยู่คนเดียวปล่อยให้คุณตายไปกับฉันดูว่าคุณทิ้งฉันไปอย่างไรรูปลักษณ์ของเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายแทบจะคลั่งไคล้และเงาของผีเสื้อบนร่างของเธอก็เหมือนกับเงามืดที่ตายแล้วสำหรับแค่ผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮ เจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายระดับเทพพลังแข็งแกร่งเพียงใดแม้ว่าผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮจะเข้าใจความลึกลับของศิลปะจีโนเวรี่ไฮเซนแต่ความแข็งแกร่งของเขาเองนั้นเป็นเพียงระดับพื้นฐานดั้งเดิมเท่านั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้กับเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายระดับบัตเตอร์ฟลายเพียงแค่ใบหน้าของผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮ ถูกคั่นด้วยเงาผีเสื้อและจากบาดแผล ถ้าผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮถูกสังหารเจ้าควรจะหลงทางหรือไม่แฮนเซนถามพระเจ้าใช่ พระเจ้าพยักหน้า แต่สายตาของเขายังคงสนใจในการเฝ้าดูผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮและเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายในการต่อสู้ แล้วคุณไม่อยากช่วยเขาเหรอแฮนเซนถามเขาสงสัยว่าพระเจ้าทรงคำนวณอะไรอีกบ้าง และอนุญาตให้ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮฆ่าเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายไม่จำเป็นชีวิตและความตายฉันควรจะทำอะไร และคนที่เหลือจะมองไปที่ทางเลือกของพวกเขาเอง พระเจ้าพูดแผ่วเบาแฮนเซนไม่ได้ยินอะไรเลย เขาต้องมองไปที่สนามรบ และสงสัยว่าผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮจะฆ่าเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายอย่างไร แต่ไม่ว่าคุณจะมองยังไงเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลาย ก็ปราบปรามผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮได้อย่างสมบูรณ์ และเขาไม่มีโอกาสเลย พลังของเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายนั้นพิเศษมากไม่ใช่การเปรียบเทียบที่แตกต่างกันทั่วไป พลังของเธอบ่งบอกถึงพลังแห่งความตาย และอารมณ์สองอย่าง และศิลปะจีโน ก็แตกต่างกันมากแฮนเซนยังไม่ใช้พลัง 100%ด้วยซ้ำฆ่าเธอ เข้าใจ ตอนนี้ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮ อายุเพียง 20 ปีซึ่งเพิ่งได้รับการเลื่อนขั้นสู่ระดับพื้นฐานเดิมมันเป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลาย แต่มีแนวโน้มที่จะถูกฆ่าโดยเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลาย มีเงาผีเสื้ออยู่ทั่วร่างของผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าเขาจะใช้การชักนำเวรี่ไฮเซนจนถึงขีดจำกัด แต่ก็ยากที่จะต้านทานพลังของเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลาย ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮพยายามที่จะ teleport แต่ในการ teleport ร่างของเขาถูกเงาของผีเสื้อ และตกลงมาจาก teleport โดยตรง เงาของผีเสื้อเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นผีเสื้อแห่งความตายที่มีอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่งเพื่อเก็บเกี่ยวชีวิต พวกเขาอยู่รอบศีรษะของผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮตัดร่างของผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮ ครั้งแล้วครั้งเล่าเฮ้ร่างของผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮกระแทกเข้ากับลำต้นของต้นไม้ดวงดาว เลือดในปากของเขากระเซ็น และเลือดที่ไหลออกจากร่างกายของเขาได้ย้อมชุดเกราะของเขาให้เป็นสีแดงเลือดแล้ว ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮซึ่งนั่งกึ่งนั่งพิงต้นไม้ดวงดาวดูเหมือนว่าจะตายตอนนี้กลับมาหาฉันคุณมีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่ฉันสามารถช่วยคุณไม่ให้ตายผีเสื้อสาวเดินเข้ามาที่ศีรษะของผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮเงาของผีเสื้อมรณะรอบตัวเธอก่อให้เกิดถนนผีเสื้อที่แปลกประหลาดดูเหมือนจะเป็นทางที่ว่างเปล่าของยมโลก ตราบใดที่ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮ พูดสักคำดูเหมือนว่าผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮสามารถนำเข้าสู่ยมโลกที่ไม่มีชีวิตใดสามารถเข้ามาได้ฉันบอกไปแล้วว่าตั้งแต่นั้นมาคุณกับฉันก็เป็นคนแปลกหน้าผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮเช็ดเลือดที่ปากของเขาและพิงอยู่บนต้นไม้ที่เต็มไปด้วยดวงดาวใบหน้าของเขากล่าวเบาๆที่จะตายไปพร้อมกับฉันร่างของเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลาย เคลื่อนไหวเล็กน้อยและผีเสื้อแห่งความตายบนท้องฟ้าถูกทำลายโดยเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายที่ไม่สามารถต่อสู้ได้อีกยู
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามลงคลิปเร็วๆค่ะ สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้ได้ตามเลขบัญชีใต้คลิปนะคะ